ต้อลอยเลยนี่โอเคป่ะนี shifted, ่อืมอ่เอๆเลยยๆเลยยๆเลยยๆเลยสบายดีทุกคนอยากบอกว่า ตื่นเต้นหลายนอมือน,นี้เพราะว่าเขาจะได้ไปกินซินดา้ายู่นอกสถานที่เออตั้งแต่โควิดมากอะ่ะห้านอาหารกับปิดห้านซินดงซินด้านี่กับปิดเนาะแต่ว่ามือน,นี้เพิ่นได้เปิดขึ้นมาแล้วแต่ว่าตั้งแต่ว่าเปิดมาในกับู้ซื้อว่ามีหลายห้านเกิดขึ้นใหม่หลายหลายเพราะดีว่า,าเขาไปเห็นอยู่ในเฟ e b o o k มาเนาะ <c oughs> เป็นห้านซินด้าซื่อว่าห้านซินดา,า,า,นนดาอีลินาซินดาโลเนาะเออ ซึ่งว่าจะเป็นจังใดจะได้น่อยได้หล,หลายหรือว่าจะมีอย่างนี้เฮาสิพาทุกคนนั้นไปเบิ่งน้ำกันเดี๋ทุกคนเด้อเย้ทุกคนตอนนี้เฮาก็เดินทางมาฮอต หานเอลินาสินดัโลกันแล้วเนาะซึ่งว่าสถานที่จอดรถนี่ถือว่าควงขวงฮับประกาศเลยมากนี่โบเง่ยกันอย่างแน่นอนสําหรับเส้นทางการมากอ,อยจะให้ทุกคนนั้นจืดง่ายสําหรับไผที่ว่าหูคุกพลทันเนาะกะง่ายๆเลยขี่กะคุกพลทันมาหน่อยหนึ่งแล้วมันจะอยู่เบื้องอยู่เบื้องขวามือ,อมขี่เข้ามาบอฮอรห้าสิบเมตรกะจะเห็นหานเนาะป้ายทะลบักไรเง่บมากับงานดอกอ,อ่ะสําหรับอีกบ้านหนึ่งเนาะถ้าหากว่าเห็นป้ายฮอมสิบสองกะสามารถเลี้ยวเข้ามาได้เลย ตอนนี้เราก็ได้โต๊ะกับปัจจัยพอยเนาะซึ่งว่าหาสินดาดโล่คนนี้เพื่อนจะมีอยู่3ามราคาสามราคาหรือว่าสามประเภทเนาะซึ่งจะมี79็ดสเันเนาะเริ่มต้นที่79็ดสิบก้าพันโลก็จะเป็นสินหมูเนาะแต่คขนว่าเป็น8ปดสิบเก้าพันก็จะมีเพิ่มเป็นสินมัวแต่ขนาดแปดสิบเก้าพันจัดนักจัดเต็มครบทุกอย่างนั่นก็จะมีทั้งทะเลพร้อมแม่ก็จะมีอาหารทะเลให้น้ำมีสินมัวมีสินหมูถือว่าครบทุกอย่างเลยแล้วน้องจะเอาตัวใดต้องเป็นจัด99้า้าละแหละ พ <Okay. S 2> อว่าต้อมหูบอเดี๋ยวนี้นะอาหารทะเลนะแพงใด oh. และ9 9้0 0ิบาพันถว่าคุ้มแล้วโ okay. อเคข่ะวัชนเนาจัด9 9้0 0เพันเนาะไม่ผู้ใดมาจากจัดราคาได้กอะแล้วแต่ทุกคนสะดวกนเนาะไปเดี๋ยวเ้าไปเอาอาหารกันเลย เอกมาในละเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาเลือกกันเลยว่าสกิลอย่างแนวู้ทุกคนบักลหลายๆเลยหลายเดียวเลือกแหงเนาะก่อนอื่นต้องได้เอาพัชาหก่อนนี่เพิ่นกับซีดี้ขอเกี่ยมให้ว้าวมีทั้งกุ้งปลาหมึกหอยเอาเมื่อทุกอย่างนะเฮาเนาะนี่ปมึกหอ น,ออน,น้องกันเนาะเขาจะเอาอยัางไงเสื้อข้องใครคือกันเสือข้องใครเป็นก้อนหรือว่าจะอะไรเมนค้ายทือพีเอินนะ่ะออโอเคอะจะเอาเอาองากลอง,ยลองเยจอัอโอเคพอแล้วเดีย๋ยวเขามาสร้างเมืองเลยก่อน อ่ะทุกคนตอนนี้น,น้องได้ไปเอามาเรียบร้อยแล้วเนเาะเฮากับอฮัตตุเรียบร้อยแล้ววันนี้ซซสมาเริ่มปิ้งกินเลยมีอย่งางแหนฮะอู้ถือว่าครบเลยเนยาะบพว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาแล้วกันพวกปลาดาซินซี่เนาะก่อนอื่นนี๋เขาต้องเอาน้ํามันอี่ลงก่อนเผาเอาว่านี่เป็นสองโลเนาะสองโลปายแม่แล้วเผาก็จะได้พักนี่แม่สองสอง,สองแตะบอกสองถักแต่เ,เอิญเนาะเพราะว่า โลหนึ่งเพะ่นก็นใช่ละนึงแบบซีฮานานี่ขอเนี้ยใส่มือเลยน้องพาวามาสะดวกกว่าช่วงนี้กับโซงอากาศยามหนาวนะทุกคนเนาะอากาศเย็นๆแบบซีนาได้มากินจุ่มกินดาดฮอนๆฝิ่งไฟอุดอๆแบบซีนิ่จังซีเลยทุกคนเนาะมาแก้หนาวน้ำกันเลยทุกคนเด้อเนาะมาเพิ่มขั้นมากินกับพนฮักเดซนากนนาะแห้งขาดเลยแหละ เนาะสหลับไครที่แบบอยากพาสู้พาเฟนพาเขบกรัวมาเนี่ยกะมาได้เลยเนาะถือว่าครบบอลเด็กน้อยลิ่นกับมี่อาหารนี่กบมี่ครบทุกอย่างเลยเนาะ สุกแล้วพร้อมแล้วเนาะทุกคนเอ่ยลักๆก็กกคือแจเวเนาะทุกคนเลยแจวนะี่ถือว่าแต่ละฮานนี่เนาะกซิมีเอกลักษณ์ของไผ่ลาวได้สําสหรับแจวซินดานอย่างแบบเสียนะ,อะเออเดี๋ยวเขาชิมบางซิมเนานะว่ามันรสชาติจะเป็นแบบไหนหอมๆเนะาะหอมๆกลมลกล่อมนี่กะมันๆนะแม,มนมันพอดินเนาะเพราะนั้นซิมให้สองเจลเนาะทั้งแจวส้มไปกินกับปิ้งแล้วกัทั้งแจว ซุกกี้ที่ว่าวิจิับโมดานสำหรับต้อมคงซุกว่าต้อมโอเคเลยครับแจวนี้แต่ว่าต้อมมักต้อมมักต้อมมักสไตล์นี้นนเนาะแจวถือบ่กทึ่ใจแหละทอปโจ้แล้ะกะแต่เราคนมันก็กินบ่คือกันนะมาลองไปไต้องแลกเลยมา,มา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 ,มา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 ใกล้ๆนี่สามทันก็กาะบีกบันน่ะไฟแห้งทันใจขนาดเลยอืม อตอนนี้แข็ลัรงมาแล้วทุกคนเนาะรู้สึกแบบเออเพอดีกินข้าวแะไรจริงๆนอะกับข้าวครั่วอ่ะกับสับเปลนเจอแล้วลืมบอกฮาร์คเพิร์ลเลิกเปิดตั้งแต่วะสี่โมงปิด้นไปเนาะฮ่าสามารถมาไล่เลิกการแล้วก็คือว่าพอดีเลิกการมาเลิกทำเลิกเงี้ยเลิกขายเคร<ม>ื่องเลิกยังต่างๆนะ มาแล้วมแกินก็นได้ขนาดผู้ใดแบบขายกี่ขาเฮ็ดแตงอยู่้ากินบ้อ,อย่างนี้นะครสามารถ่วนครอบครัว่วนคนที่อพาร์ตเมนตมาแวะกินก่อนะกะจ้าครับบ้านนะมาเด้อผู้ใดอยู่ทางบ้านเนาะบึงอยู่ว่าอยากเด้อเนาะน้ำหอยมาได้ทุกคนจ๋าน้ำทางมาได้อ๋อน้ำทางมาได้ กินอย่างต่อเฮ้ยต่อด้วยกุ้งลนะเนาะนี่ว้าวาก่อนจะกินกุ้งต้องกินหัวมันก่อนนะคะทุกคนนะ

นด้ได้แซ่บบอกว่าได้กินแบบนี้มาดนแซ่บเป็นอะไรพักส้วงแล้วที่พักส้วงแล้วท่าแม่มาเนี่เดี๋ยวเขาจะกินโซ่นะเป็นกันได้ตัวได้ตัวได้ตัวอ๋อนั่นแหละมาบัรนี้มันคิวเขาแล้วบาดนี้ฮะแป๊บนึงนะคะว่าไหมว่าไหมเอาถ้าอายุได้ใช่เออมาวันนี้เราคิวค่อยเลยได้บัรนี้เออ ตอนเห็นพิ่นเอาใส่เองเด้อเพราะว่าเมื่อกี้นี่เขากินไปหมดแล้วสลัดเนาะเจ้าเนาะไม่เดากินพักก่อนเอาเอาเอาให้อะไโอ้เอาพักให้เขาหวาเอาเอาต้อนให้เขายิงเพื่อนเอาพักต้อนให้เขาเอา ลองเที่ยวกับลองเปลี่ยนแบบเจียนะ๊ยบไปเลยมาเป็นนเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่นะเออพมาใส่เจียวส้มอ่ะไม่บอกเออมาเป็นบอกซีฟู้ดเจียวส้มมันแซ่บเจี๊นี่แหละมือหนาให้ต้องกินในเดืองหรือว่ามาขอซื้อแล้วเพิ่ไงช็อตนี่ย็อบนี้ช็อบนี้อ,นอือ เป็นไงคะแซะ่กินอยู่งั้นกลับมาแซ่บแล้วมากินน้อนแซ่กหลายเท่าอู้ออกไอทวนๆระว่างอันนี้ข้าวเขาอันนี้แซ่บมากเลยเผื่สูบเพิ่นเลยเนาะ <c oughs> ตัวทางก็ขึ้นนะบ้าอไนเดชบวกกันเขาบุกาาถามเป็นยังึ้บมาชัดก<อ>ูหูแล้วมึงสิตอบตรงไหนสำหรับต้องกินอเไรเสิร์จเจียวหน่อยหนึ่งได้น้องนะ่าจะหูด,ด ي, ีเมนละไอไอกินเจียวไล่ แต่ว่ายูนี้เพื่อนกับเติมให้แบบบอ,อ้อโด้วยแต่ว่าบอสามารถข่มเงือนได้ได้ดบอดกบาลได้เออ <c oughs> มาโอเคโอเคนี่กระปรูนะเจ้าสุ่มเซ่บเซ็ตมักมักอืมขอ <c oughs> อีกได้ปะได้ตัว,ว <c oughs> นี่บอกขบัติซินอัานแล้วซีนลูกเต่าแม่นว่าอันนี้ค่ะแมน่นจะมาขอยไปต้มเอาซะมาหาฮานี่ต้องได้ทุกคนต้องได้เลือกเอาเนาะซีนลูกเต่าอันนี้เดิมมันเป็นซีมนมือมนาะนี่ปิ้งเขาจะให้ปิ้งซีนไฟลูกซีนไฟลูกซีนไฟลูกแต่ว่าน้องอันมันต้มมาแล้วทุกคนบอกไปยังเอ้าอยากิชจิ้มให้เบิงเด้อนี่เด้อกิน,นไปแล้วแหละเจ้าของฮานค่ะครบมาบอกว่า ลองซีลล้วว่าซีลูกเตาก็เลยว่าเอ้าตั้งใจถ่ายให้คนทุกคนเบิกอี่ต้องกินกับเจ้าวสมแดดเดีด๋ยวจ้<ส>ะโอเคนี่นี่นี่ปลาอยากไกลอะไรไหมเจอได้่ไม่กับบกวกลมหรอไม่ไม่บอกโฟกัสอะไรนี่ปลาต้องลอยเลยนี่โอเคป่ะนี่ ว่าไงสาระแต่มีคำแนะนำเนาะสำหรับผู้ใยากใช้ว่าแคลโบเกลแหงอะไรกันแคลห้างอยากกินเยอดนี้ปะเป็นยังมนนั็นย <c oughs> ังมั้งะแกช้มันมอโอ้จะเป็นซูนแทซูมป่าเนาะโมดับโมเละแล้ว่ะแต่ว <c oughs> ่าเราเปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนได้มันจงแซ่บจึงนัวความแซ่บความนัวมันอยู่ในที่แบบหม้อนี่แหละมันติดอยู่ในหั่นอันนี้แหละนี่แม่อันนบกรอบดีหมาอุ้ยอันนี้เป็น,นยังไงปลาหมึกเนาะขำนักแก้ๆมานเป็นนุ่งงามโบเป็น,น,นตระเซ็บโบขอสิแก้หอยเพิ่นซิม,มนี่โค้ดอนนันนี้หอยน็อปปิ้งใหม่ๆหอมๆเลยหวานไม่หวาน กิมกับเจลส้มอยอย Thank you อยากบอกว่าเจลส้มของฮานี่นะรู mm ้ส hmm. ึกว่าใส่ใจไล่ละอีย่างเดียหรือว่าเป็นย้อนแบาปากครมากจริงๆบอก่าน่าจะน่าจะใส่ใจเพราะว่าเขาได้จะพิธีพิธันเติม,มเพราะว่าม,ม,มันกลมกล่อมทั้งมีส้มมีหวานและกับประเภทหลาย ส่วนตัวเป็นคนกินบวเพชรหลายอยู่แล้วเนาะแต่ขั้นระบายมากกินเพชรหลายก็อาจจะบวมมากอาจจะบวมทุบใจแต่ก็สามารถเพ็ดตุึงนมาเนาะ,เ,นะเพชรมีมะนาวมี <c oughs> ปรุงตื่มได้นอกตามใจซอ,อมนี่เนืิดนี่นน โอ้เจลเจลเจ้าเจ้ลได้ดีแจ้ลน่ะก็จนเบิ้แล้วพี่น้องเอ้ยก็พอดมาแซะก็พอดมากินของกินของเพิ่นไายเจลอะเมื่อวานแบบเจ้ลนี่เป็นฟรีเลยอ้าการ์มากก็ได้เนาะฮันอิลินะสินดาโลเออสถานที่กระตั้งอยู่พ้นทันเหนือทุกคนก็คือสีหูเนาะเพราะว่าฮันแม่นไผ่เออลืมบอกอียังหนึ่ง แม่นไผ่ที่ว่ามาทางไอเตกิะหรือว่าแต่ละมื้อแต่ละวันแต่อว่ามื้อใดมือ้อนึงที่ว่าเขามาเทียบไอตอกไอเติกหรือว่ามาย่างลิ่นบึงทัดหลวงในส่วงแบบคอยขับยามเลงบ่อย่างแบบนี้นกันสามารถขึ้นมากินซินดาดได้เนาะใกล้ๆกับคุกเด้อแต่ว่าบผต้องเข้าคุกกายคุกออกมาแล,แล,แล,ลว้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเข้ามาหน่อยนึงแล้วกระเซ็นปลายด้อไปอิรินาซินดาดโลกวาสามารถมากกันได้เนาะเดี๋ยวไปกันก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้